สวัสดีค่ะ พบกับ เจ็ด จุดประกายเตือนภัยสังคมค่ะ หากจะพูดถึงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ อันดับแรกๆก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของโรคที่มาจากสัตว์เลี้ยงค่ะ อย่างโรคพิษสุนัขบ้าหรือโรคกลัวน้ำนั่นเอง เชื่อไหมคะว่าทั่วโลกมีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่นห้าพัน รายต่อปีค่ะ
ตอนแรกอะหนูลงไปเล่นกับดิมแล้ว พอหมามาแล้วแล้วหนูก็ขึ้นมาแล้ว พอดีมัน แล้วมันก็มาขย้ำหนู
อืม
ดีมบอกให้ขึ้นมาแล้วหนูมันก็มาขย้ำหนู
อ๋อมันมากี่ตัวลูก
ตัวเดียวมันชื่อไอ้ห้องจู
น้องออฟวัย แปด ปีเปิดแผลตามร่างกายให้ทีมข่าวดูค่ะ หลังโดนสุนัขละแวกบ้านขย้ำ น้องยืนยันนะคะว่าไม่ได้แหย่หรือแกล้งสุนัข แค่เดินเฉียดไปใกล้ๆ
อากาศร้อนก็มีผลนะคะ แต่ก็คงต้องไปดูปัจจัยเบื้องหลังสาเหตุเบื้องต้นว่าเด็กไปกวนหมาก่อนหรือเปล่า หรือว่าเคยอาจจะเคยเป็นหมาที่วิ่งไล่กวดกันอยู่แล้วหรือเปล่าอะค่ะ หรือต้องไปดูว่าพฤติกรรมของหมาเขาดุร้ายอยู่แล้วไหมหรืออยู่ดีๆเปลี่ยนพฤติกรรมวิ่งไล่กัดหรือไงค่ะ
คือเขาจะหงุดหงิดใช่ไหมนะ
ใช่ค่ะหน้าร้อนจะมีผลมากคือเขาจะหงุดหงิด
ในประเทศไทยมีผู้ได้รับเชื้อพิษสุนัขบ้าทั้งๆที่ฉีดวัคซีนไปแล้วไม่ต่ำกว่าปีละ ห้าแสน ราย ในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้ด้วย จากข้อมูลสสสเก็บข้อมูลสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่ามีผู้เสียชีวิตทุกปี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบ ปี คิดเป็น สามสิบสามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนอาการของผู้ติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าก็จะมีอาการ สอง แบบนะคะ หนึ่ง แบบสปาสติก ภายหลังจากถูกสุนัขกัดประมาณ สามสิบถึงเก้าสิบ วัน ผู้ป่วยก็จะเริ่มมีอาการคันหรือชาบริเวณที่โดนกัด ครั่นเนื้อครั่นตัว ปวดศีรษะ เบื่ออาหาร ต่อมาก็จะมีอาการสปาสติก นั่นก็คือสะดุ้ง ผวาเมื่อถูกลม หรือมีเสียงรบกวน กลืนอาหารและน้ำไม่ลง และก็จะเสียชีวิตภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ อาการแบบที่สองนั่นก็คืออัมพาตมักเป็นหลังอาการสปาสติก มีอาการอัมพาตที่ขา บางคนก็เป็นที่แขน กระบังลม กล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการหายใจ ทำให้หยุดหายใจและเสียชีวิตในที่สุด สัตวแพทย์เตือนเลยนะคะว่าฤดูร้อนแบบนี้ ผู้ปกครองต้องระวังบุตรหลานอย่าให้เข้าใกล้สุนัขที่ตนเองไม่ได้เลี้ยง แม้จะเป็นสุนัขที่เชื่องก็ตามค่ะ เพราะหากสุนัขมีเชื้อโรคพิษสุนัขบ้ามาข่วนกัด แค่รอยแผลเล็กๆ ก็สามารถติดเชื้อได้ค่ะ
อากาศช่วงนี้มันก็ร้อนจัดนะคะ มันมีผลโดยตรงต่อพฤติกรรมไม่ว่าหมาแมวหรือสัตว์ทั่วไปแม้กระทั่งคนเองอะนะคะ ก็อาจจะทำให้เขาอารมณ์ดุร้ายมากขึ้น เนื่องจากมันคือไม่สบายตัวอยู่แล้วอะค่ะ ก็ต้องระวังแล้วช่วงหน้าร้อนมันจะมีโรคระบาดที่ มันติดสู่คนได้ก็คือพิษสุนัขบ้า ก็ถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้ใครมีหมาแมวก็แนะนำไปทำวัคซีนนะคะ แล้วก็ใครบ้านไหนยังไม่ทำแล้วโดนหมากัดข่วนแม้กระทั่งแค่เลียก็ควรจะล้างมือฟอกสบู่ให้สะอาดนะคะ
น่าห่วงที่สุดก็คงจะเป็นสุนัขและแมวจรจัดที่ไร้คนดูแลค่ะ งานนี้คงต้องฝากถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปฉีดวัคซีนป้องกันด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของประชาชน วันนี้สวัสดีค่ะ